สิ่งสำคัญค่ะสำหรับท่านที่จะต้องเผชิญกับยุค New Normal นี้คือพยายามสังเกตทั้งตนเอง ลูกน้องและลูกค้านะคะ
การที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือการที่มีความเสี่ยงยิ่งกว่าการที่เราไม่ปรับตัวซะอีก ถ้าล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาให้เร็วที่สุด
ฉะนั้น Creative ลงมือปฏิบัติทำให้มันสามารถที่จริง แล้วก็ก่อให้เกิด value ให้กับสังคมหรือเศรษฐกิจ อย่างเงี้ยถึงจะเกิดคำว่านวัตกรรมเกิด
สิ่งสำคัญสำหรับในการปรับตัวในยุค New Normal นะคะคือไม่อยากให้ท่านตกใจว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี อันดับแรกกลับมาดูตัวเราเองก่อนค่ะว่าเราเก่งเรื่องอะไรนะคะ สิ่งที่เราถนัด 2 คือการที่เราพยายามหาว่าลูกค้าเราเป็นใครจะเป็นกลุ่มเดิมหรือกลุ่มใหม่ไหมนะคะ และคนที่น่าจะ happy กับสินค้าของเราเป็นใครบ้าง 3 คือเราจะเสริมด้วยความ emotional touch นะคะ คือการที่เสริมสร้างอารมณ์ของเขา เพราะว่าอะไร นอกจากเราเครียดแล้วค่ะ ในช่วงโควิดนี้ลูกค้าก็เครียดเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นถ้าเรามีอะไรที่ทำให้ลูกค้ายิ้มได้ เช่น ส่งไลน์ตอบลูกค้า มีอีโมจินิดนึง มีรอยยิ้มอีกนิดนึง เขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเองเลย รู้สึกขอบคุณลูกค้าจริงๆ ถ้าไม่มีเขาไม่มีเรานะคะ ก็อาจจะยิ่งทำให้ลูกค้ายิ่งประทับใจในแบรนด์ของเราก็ได้ค่ะ
ในทุกๆ ครั้งที่เกิดวิกฤตนะคะผู้บริโภคก็จะมีการปรับพฤติกรรมไปค่อนข้างมาก common sense ของผู้บริโภคเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นยังอยากให้ทำความเข้าใจอยู่ว่าจริงๆแล้วเบื้องลึกของผู้บริโภคเนี่ยต้องการอะไรเขายังต้องการความคุ้มค่าเงินเขายังต้องการความสะดวกสบายเขายังต้องการสินค้าและบริการที่มีคุณภาพที่ดีและส่วนสุดท้ายคือผู้บริโภคทุกคนนะคะเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยการมี emotional benefit ก็เลยสำคัญในการสร้าง branding ด้วยแต่โควิดเนี่ยจะนำมาซึ่งของ3อย่างนะคะผู้บริโภคเนี่ยจะใส่ใจในสินค้าที่มีลักษณะที่มี quality efficacy ที่ดีอันที่1อันที่2คือว่าเขาใส่ใจใน local product ค่อนข้างมาก local content ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นโอกาสของผู้ประกอบการรายย่อยด้วยเหมือนกันส่วนสุดท้ายเนี่ยผู้บริโภคเปิดรับเรื่องเทคโนโลยีสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้แบรนด์เนี่ย leverage ตรงนี้ให้มากขึ้นค่ะก็ภาคธุรกิจนะคะอยากให้จำไว้อย่างหนึ่งว่าเทคโนโลยีมีไว้แค่เป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายในการดำเนินงานให้เรียนรู้เทคโนโลยีทุกอย่างแล้วก็ในช่วงเวลาแบบนี้นะคะน่าจะเห็นได้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็น norm เพราะฉะนั้นการที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือการที่มีความเสี่ยงยิ่งกว่าการที่เราไม่ปรับตัวซะอีกลองลงมือทำไปเลยแล้วก็ fail fast ถ้าล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาให้เร็วที่สุดนั่นคือวิธีการที่ธุรกิจเราจะอยู่รอดได้อย่างดีในอนาคตด้วยค่ะ
นวัตกรรมจะเกิดขึ้นได้ไหมโดยปราศจาก creativity มันเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะหลาย ๆ อย่างมันจะมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มาทำให้เกิดผลได้จริง แล้วเกิดการประยุกต์ใช้ได้ สิ่งเหล่านี้ถึงจะเกิดเป็นนวัตกรรม ต่อให้ง่ายอะ basic พื้นฐานเลยคิด creative แต่ไม่ลงมือทำนวัตกรรมไม่เกิดนะฉะนั้น creative ลงมือปฏิบัติทำให้มันสามารถที่จริง แล้วก็ก่อให้เกิด value ให้กับสังคมหรือเศรษฐกิจ อย่างเงี้ยถึงจะเกิดคำว่านวัตกรรมเกิดขึ้น คิดอย่างนวัตกรรมมีคนสงสัยว่าคิดอย่างนวัตกรรมคิดยังไงนะคะ ก็คิดในรูปแบบที่สามารถที่จะมีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนแปลงได้สูง ก็คือมี ability to change ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนธุรกิจของตัวเอง มุมมองแนวความคิดให้สอดรับกับวิกฤต หรือว่าปัจจัยต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เราจะเห็นเลยนะว่านวัตกรรมเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงคือสร้างสิ่งใหม่ๆออกมา แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดการนำไปใช้ประโยชน์ ฉะนั้นคิดแบบนวัตกรรมก็คือมีแนวความคิดที่พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆค่ะ เราจะเห็นนะว่านวัตกรรมปัจจุบันในอดีตเนี่ยคนจะมองนวัตกรรมในเรื่อง product หลังจากนั้นก็มีเรื่อง process เข้ามา แต่ในปัจจุบันนี้เราไม่ได้มองนวัตกรรมแค่ product หรือ process แต่เรามองถึง การปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติ หรือเรื่องของความ creativity ด้วย ซึ่งอันนี้มันไกลกว่าคำว่า product แล้วก็คำว่า process แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของ service เป็นเรื่องของ mindset เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภค หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เกิดนวัตกรรมที่สอดรับต่อการเปลี่ยนแปลงในบริบทรอบตัวของเราทุกคนค่ะ
สิ่งสำคัญค่ะสำหรับท่านที่จะต้องเผชิญกับยุค New Normal นี้คือพยายามสังเกตทั้งตนเอง ลูกน้องและลูกค้า ตนเองคือเราถนัดเรื่องอะไร ลูกน้องคือเขารู้สึกยังไงอยู่ตอนนี้เครียดไหมกังวลไหมต่อให้ต้องปรับตัวยังไง แต่ถ้าลูกน้องไม่ตามไปกับเราก็อาจจะลำบากได้นะคะ ด้านที่ 2 คือด้านของลูกค้าค่ะ ลูกค้ามีพฤติกรรมและอารมณ์ที่เปลี่ยนไปยังไงบ้าง ค่อยๆ สังเกตอารมณ์ของพฤติกรรมของลูกค้าเหมือนกัน โดยอาจจะเริ่มจากตัวเองก็ได้ จากเรื่องคนใกล้ตัวก็ได้นะคะ ไอเดียนวัตกรรมเนี่ยอยู่รอบตัวเราขึ้นอยู่กับว่าเราสังเกตและมองเห็นหรือเปล่า ก็ขอฝากเป็นกำลังใจทุกๆท่านว่าอย่าลืมนะคะสำรวจจิตใจตัวเองสำรวจจิตใจลูกน้องสำรวจจิตใจลูกค้า ก็จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามวิกฤตโควิดนี้ได้ค่ะ
อยากให้ทุกคนมองว่าจริงๆวิกฤตเป็นโอกาสด้วยในวิกฤตเป็นโอกาสมันเป็นการเรียนรู้ของเราธุรกิจเราเนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะสบายขึ้นในวิกฤตรอบหน้าหรือเปล่าด้วยการลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งลุกขึ้นมาปรับตัวหาความรู้มากๆแล้วลงมือทำเพื่อที่ตัวเราจะได้พัฒนาไปด้วยธุรกิจเราพัฒนาไปด้วยค่ะ
ในอดีตเนี่ยเรากำลังจะบอกว่าเราแข่งขันกัน กับคู่ค้าทั่วๆไป แต่ณเวลานี้เมื่อเกิดวิกฤตเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเราแข่งกับตัวเองฮะเราพร้อมที่จะเปลี่ยนไหมเราพร้อมที่จะเอาองค์ความรู้ที่เราเคยสะสมมา หรือเราไม่มีแต่เรียนรู้ในช่วงนี้เพื่อองค์ความรู้นั้นมาปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจของตัวเอง ให้สามารถ survive ได้ในช่วงของวิกฤตนี้ ฉะนั้นตัวองค์ความรู้นะคือขุมทรัพย์สำหรับอนาคต NIA Academy นะเราสร้างขึ้นมาเป็นสถาบันวิทยาการนวัตกรรมเนี่ยเราสร้างขึ้นมาเป็นที่บ่มเพาะให้ความรู้สร้าง capacity building ให้กับผู้ประกอบการนวัตกรรม แต่เมื่อมีวิกฤตตรงนี้เราไม่ได้มองเฉพาะผู้ประกอบการนวัตกรรมนะเราอยากให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับรู้และเห็นถึงความสำคัญของนวัตกรรม ที่จะมีบทบาทต่อการเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของคุณ เปลี่ยนแปลงบทบาทการทำธุรกิจของคุณ เปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจของประเทศ และทำให้รู้ว่านวัตกรรมนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนต่างมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนระบบนวัตกรรมของประเทศทั้งสิ้น ฉะนั้น NIA Academy จึงเป็นศูนย์รวมขององค์ความรู้ที่จะตอบโจทย์สำหรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของประเทศไทยค่ะ